เช็ดตัวยามเช้าก็มีฉี่เล็ดนะคะ ไหลลงมา โอ้ สามสี่หยดเหมือนกันนะเนี่ย เออมันค้างในท่อทั้งๆที่ไปวิ่งเล่นเนี่ย วิ่งเล่นสองชั่วโมงกว่าเนี่ย ก็ฉี่ฉี่เยอะแยะ เออ ฉี่เยอะไม่ได้ฉี่น้อยเลยนะคะ แต่ก็ยังมีอาการฉี่เล็ดอยู่อ่ะ เออ หมอบอกว่ามันก็เป็นที่อายุด้วยแหละ แล้วก็ม้ามเขาโตด้วยมันก็ไปดันกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็อาจจะไปดันเส้นประสาทที่ทำให้ไม่ได้รู้สึกปวดฉี่ แล้วก็เลยพอ พอไม่ได้ปวดก็ไม่ได้เบ่งอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาก็ฉี่ <laughs> ยกขาฉี่ก็งงเหมือนกัน ฉี่อยู่ตลอดเวลาตอนที่ไปวิ่งเล่นน่ะ แล้วก็ พอ พอมันไม่ได้ไม่ได้ฉี่ พอมันเต็มกระเพาะมันก็มันก็เล็ดออกมาอย่างเงี้ย อืม เรื่องม้ามโตนี่รักษาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไปตามอายุไม่ได้เกิดจากโรค แต่เกิดจากอายุ เพราะว่าหมอเช็คแล้วว่ามีก้อนมะเร็งไหม มีอะไรอักเสบไหม ก็คือไม่มี มันก็เลยเป็นผลส่งมา ที่กระเพาะปัสสาวะ แต่ว่าเขาก็มีการ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ เรื้อรัง ด้วยความที่ ก็เนี่ยน่าจะชอบอั้นฉี่อ่ะ อืม ตอนนี้ก็กินยาอยู่นะคะ เออ ถ้าเกิดว่าฉี่เล็ดแค่นี้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่า เพราะว่าไอ้ผ้าเนี้ยมันก็ซักง่าย เดี๋ยวมามีก็ซัก เออ แต่ถ้าเกิดว่าฉี่แบบเล็ดเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวมามีจะซื้อโอบิละ หรือจะเป็นวัยรุ่นโอบิใส่โอบิเลือกนะ แต่ตอนนี้ยังโอเคอยู่ เช็ดตัวเสร็จแล้ว ทีนี้พอม้ามโตเนี่ยหมอบอกก็ต้องเฝ้าระวังและ โดยการที่จะต้องคอยอัลตราซาวด์เช็คม้ามเช็คช่องท้องอะไรเงี้ยทุกๆสามเดือน เพื่อที่จะดูว่ามันโตขึ้นไหม มีก้อนเนื้ออะไรไหม เออถ้าไม่ได้โตขึ้นไม่ได้มีก้อนอะไรเนี่ย เออก็ก็ไม่เป็นไร ก็ก็นี่ก็คือมันก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยฉี่เล็ดอีกแล้ว ฉี่ข้างออกมาอีกแล้ว เออ มันก็เป็นสิ่งที่หมาแก่ก็จะต้องเป็นนั่นแหละ เหมือนคนเราอะ เออ มันก็จะมีอาการฉี่เล็ดฉี่อะไรอย่างเงี้ย แต่อัลตราซาวด์ทีนึงอะ สามพันกว่าบาท <laughs> เมื่อวันนั้นที่ไปหาหมอหมดไปทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย <laughs> ก็คือทั้งค่ายาค่าอัลตราซาวด์ค่าอะไรต่ออะไรด้วยอะ เออ ไม่เป็นไรลูก อ่ะ มามีก็จะเลี้ยงดูหนูให้ดีที่สุดนะครับ